ตำรวจนครบาลร่วมกับตำรวจที่บางคอแหลมนะครับเข้าไปจับกุมตัวนายอดิศักดิ์อายุ 38 ปีเป็นคนอยู่ในเขตทวีวัฒนากรุงเทพนะครับ มีหมายจับศาลอาญาธนบุรีลงวันที่ 24 ตุลาคม 2567 แล้วก็หมายจับของศาลอาญากรุงเทพใต้ลงวันที่ 31 ตุลาคม 2567 ความผิดฐานลักทรัพย์ในเคหสถานนะครับก็จับตัวได้ที่บริเวณห้องเช่าแห่งหนึ่งริมถนนจรัญสนิทวงศ์แขวงบ้านช่างหล่อเขตบางกอกน้อยครับ จากการตรวจสอบข้อมูลอาชญากรรมของนายอดิศักดิ์นี่ก็ปรากฏว่าปล้นทรัพย์นะครับในเขตสน.ตลิ่งชันข้อหาลักทรัพย์ที่สภ.สามชุกจังหวัดสุพรรณนะครับโอ้โหที่สามชุกนี่ 4-5 เที่ยวเลยละครับแล้วก็ยังมีลักทรัพย์ที่สภ.ศรีประจันก็มีสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็มีที่สน.บางคอแหลมด้วยแล้วก็ล่าสุดปี 67 นะครับ ที่สน.ปทุมวันนะฮะ ผู้ต้องหาเมื่อถูกจับแล้วรับสารภาพนะครับ โดยบอกว่าปกตินั้นก็จะขับไรเดอร์แล้วก็ตระเวนเข้าออกตามวัดเพื่ออาศัยจังหวะที่พระออกไปบิณฑบาตก็คือปลอดคนจากนั้นก็จะลองใช้ไขควงงัดกุฏิวัดต่างๆทั้งทำสำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จจากนั้นก็จะเข้าไปรื้อค้นเอาทรัพย์สินส่วนเงินที่ได้มาก็จะไปใช้สอยต่างๆในชีวิตประจำวันจากนั้นก็ถูกส่งตัวไปที่สน.บางคอแหลมเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับ